อยู่ถึงนี่แล่นออกมา อยู่ๆแล้วมันแล่นออกมาเองทุกคน อาลีก็บ่ได้อาลีก็บ่ได้แง่บ่ได้หยังเลย เนาะอาลีย่างมาแต่พุ่น ย่างมาแต่พุ่นเนาะมานี่ มันแล่นออกเนาะอาลีเห็นลิบลงมา ป้าต้องแม่น บ่แม่นจรก็แม่นหนูแหละ เดี๋ยวเห็นแต่ก้นมันเนาะ เห็นแต่ก้นมัน นะลงนี่เลย อ่าเสียดายพี่น้อง ต่อไก่มือบ่เข้าอ่ะ อาลีมาแก้มือพี่น้องเอ้ยมาแก้มือเนาะ เพราะว่าอาลีมามือมือก่อนท่าน มือที่สองมือนั้นน่ะ มันเข้ามาทางล่างอาลีเนาะมันเลียนมาม่อๆทุกคน อาลีจนได้ยินเสียงมันดังปึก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 สินะ แล้วบัดนี้มาบัดนี้อาลีมาปักคืนอาลีไปนั่งไกลๆเลยเนาะไปปักคืน ตีปีกใส่กันดีดักทุกคนแต่ว่าบ่เข้าเนาะอาลีก็งึดเนาะเราก็ตากนี่ ก่อนที่มันจะบ่เข้านะอาลีก็สงสัยอันนึงทุกคน สงสัยเพราะว่าเขาเจ้าประกาศเนาะประกาศบักแฮง มันดังบ่นี้แล้วบัดนี้มาแล้วมันมาแบบว่ามันคั่นแล้วมันมิดบัดนี้จังหวะที่มันมิดเนี่ยเดี๋ยวอาลีสิมาเบิ่งกองอีกตึมเทื่อนึงเนาะถ้าถ้าว่ามันมันเข้าอาลีเบิ่ง ถ้าว่ามันเข้าอีก อาลีจะเอาตัวน้องมันมาทุกคนต้องมีเทื่อที่สามเนาะตัวนี้เนาะขั้นม้วนม้วนทุกคนอาลีจะมาปักคืนเอา แต่ว่ามันมีไม้ทุกคนไม้โดกนะอยู่เทิงตกมาดังบึกหนึ่งแล้วบัดนั้นเรา บัดนึงเราสละสละสละอีกดังบึกอีกเติมบัดนึงอาลีก็โอ้ยคือสิแบบ หมดสิทธิ์เลยทุกคนกำลังกำลังแบบว่าขั้นตีปีกใส่กันเนาะไก่อาลีก็ตีปีกใส่มันมันก็ตีปีกใส่เอ่อไก่ไก่อาลีเนาะ เสียดายสุดๆพี่น้องมันก็ตากมาพี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันเห็นหยังบ่ฮู้เนาะแต่มันก็ตากแล้วก็แล่นไปเนาะ นี่เออทุกคน อาลีแน่ใส่อัน แน่ใส่อันใส่ใส่ก้นมันเนาะเพราะว่า มันง่อยอยู่หั่นทุกคน งับก้นมันอาลีเอาไปให้แม่อาลีปิ้งเนาะ ตัวใหญ่เติบพี่น้องกลวากมันเลยเนาะ อยู่นี่ เบิ่งอาลีเบิ่งดูปืนมันเข้าแคมบ่โอ้ ป้าโถ สุดยอดทุกคน ปืนโคตรต้อมเลย ป้ามันมอเด้เนาะแล้วมันต้อมปกติเนาะอาลีจะยิงเนาะคืออาลียิงตอนนั้นคือ อ่าไม้แบบนี้กับแบบนี้เนาะ แบบนี้กับแบบนี้แล้วเราใกล้มันอยู่ข้างกลางเนาะอาลีซับใส่ข้างกลางเนาะเรามาโมะใส่เบื้องนี้มัดทุกคนเราขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้เบื้องนี้ก็ทึกแต่ว่าเครื่องกลางบ่ทึกเนาะ บ่ทึก ได้แต่คนพี่น้อง ได้ได้น้อยเดียวแต่ว่ามาบ้านนี้พออาลีมาเบ็ดมาเปลี่ยนให้แล้ว เรียบร้อยโอ้คักคักคักห้าก็มา ลองครั้งแรกพี่น้องพออาลีเบ็ดให้เมื่อวานนี้เนาะโอเคเนาะอาลีจะหยัดปืนแล้วก็กลับไปส่วนเลยพี่น้องไปเกลือไก่น้อยเนาะ